ขบวนขันหมากบ้านห้วยกุ้งไปแล้วมากี่ทีไม่เคยเจอสาวสวยวันนี้มาเจอสาวสวยต้องรีบแวะเลยรถตีมาต้อนรับแล้วเป็นไงในที่สุดเราก็โดนจอดที่สองอยู่ได้ <laughs> นอนดามซิก้าโอ้โหมาอีกแล้วโอ้ยรอพอที่รอพอที่เอาระวังหกระวังหก
ไม่หกแล้วครับเต็มกระเป๋าแล้ว
อืม สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะขึ้นดอยกันแล้วนะครับวันนี้มีงานแต่งที่บ้านห้วยปูลิงซึ่งผมเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ไปนานมากนะครับแต่ว่าการไปครั้งนี้ไม่ได้ไปร่วมงานเฉยๆ เราไปในฐานะทีมงานฝั่งเจ้าบ่าวที่ห้วยกุ้ง จริงๆแล้วเรากะว่าเราจะไปนอนห้วยกุ้งแล้วเราก็จะมา จากห้วยกุ้งตรงที่เป็นโซนที่เป็นหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นดอยมากันแต่ครั้งนี้ เรากะว่าเดี๋ยววันกลับอาจจะลงไปทีได้แต่โอ้ดูสถานการณ์ก่อนเราก็เลยรวมตัวกันบริเวณโซนที่เป็นปากทางขึ้นดอยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรอทางเจ้าบ่าวที่ปากทางลงบ้านห้วยกุ้งนะครับก็จะมีทีมงานของผมที่แหละไปกันก็จะมีพี่ ออส พี่บุญธรรมเชแม็กโสมแล้วก็เจฟ้านะแม่หลวงห้วยกุ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปรวมกับทีมงานทางฝั่งบ้าน เจ้าบ่าวนะแล้วก็จะไปขอสาวกันคืนนี้เราไปนอนที่นั่นนะครับแล้วตอนเช้าเราก็จะร่วมพิธีนะครับสำหรับวันนี้คือก่อนจะทำอาหารเลี้ยงกันไปดูประเพณีที่ตรงนู้นก่อนนะครับ เพราะตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นบ้านที่แบบดั้งเดิมแล้วก็ วัฒนธรรมยังแบบดั้งเดิมดิบๆนะครับแล้วก็ยังมี น้ำตกที่ว่าอลังการมากครับบอกว่าสูงมากๆจากบริเวณโซนที่เป็นหน้าผาตกลงสู่พื้นซึ่งผมยังไม่เคย ไม่ได้เดินไปเที่ยวตรงนั้นนะครับผมเคยไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องเอาคนนำทางไปด้วยและเคยคิดที่จะไปนอนตรงบริเวณโซนเป็นน้ำตกเขาบอกว่า ไม่แนะนำเพราะว่างูเยอะมากนะก็มีน้องๆที่รู้จักตรงนู้นอยู่นะเดี๋ยวดูสถานการณ์ในวันนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับทีมงานกำลังมาแล้วนะเดี๋ยวครบปั๊บไปเลย ทีมคันนี้นี่ คันนี้พี่ออสขี่นะคันเขียว เมื่อครั้งที่แล้วพี่เล็กขี่แล้วก็จำได้ไหมว่าแล้วก็ล้มอ่ะล้มตรงลงให้กุ้งหวังว่าคงจะไม่เจอภาพนั้นนะจะออส
ครับ
ออส
น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มี <laughs> น่าจะไม่แน่อาจจะ
อาจจะ
<laughs> โอเค
<laughs> ก็ อาจจะ
อาจจะเดี๋ยวไปกันนะครับเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ตามมาอีกหลายคันอยู่ช่วยๆกันอ่ะนี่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 แม่นี่นี่นี่เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เจ๊ฟ้าเจ๊ฟ้า แม่หลวงห้วยกุ้ง นี่ไปขอเมียกันแล้วไม่รู้ว่าจะพาพี่ออสไปขอหรือเปล่าไปขอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวไปกันนะครับทุกคนมากันแล้ว ขโมยหมวกกันน็อกมาใส่ด้วยป่ะ
หมวกเท่ๆเลยนะ
เออมาคนสุดท้ายเขานั่งรอเลยประมาณชั่วโมงกว่าลุงบุญธรรมเนี่ย เอาลักลี่เอาลักลี่ดักก้ามา
โอ้
<laughs> คุณเล่นคุณเล่นแรลลี่ดักก้า
กิน กินรถ กินรถแก
ตัวแรง ไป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 เดินทางเดินทางทุกคนไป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 ครบทีมแล้ว เชฟแม็กกับโศกมาแล้วไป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 เตรียมตัวเดินทางครับ ขบวนเจ้าบ่าวนะครับทุกคนมารอกันที่ร้านค้านะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อ ไป อ่าเดี๋ยวไปรอปากทางห้วยกุ้งครับอันนี้คือมารอตรงร้านค้าเพราะนี่ตรงนี้เป็นร้านค้ากลางทางที่ไม่ค่อย มีใครเขาทำครับมีที่บ้านน้ำฮูที่เดียวครับแล้วก็เขาจะปิดในช่วงเวลาเขาไปทำไร่ทำสวนด้วยนะเดี๋ยวไปรอหน้าปากทางห้วยกุ้งนะครับอันนี้เราขึ้นดอยกันมาแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับปากทางเข้าบ้านห้วยกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมารอตรงนี้นะครับตอนนี้คือ ทีมงานเจ้าบ่าวจะไปขอเมีย ที่ห้วยปูลิงนะครับเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของทางฝั่ง ญาติเจ้าบ่าวแล้วนะ เดี๋ยวจะมีมาสมทบอีกนะครับตามหลังมาเพียบเลยทุกคน อ้าว คนไหนเจ้าบ่าวยังไม่รู้เลยต้องให้น้องฟ้าแนะนำน้องฟ้าตามหลังมาแล้วโอมานี่มาเต็มแล้วเนี่ย แก๊งวิบากจากที่ไหนที่ไหนมาเต็มเลย อือเดี๋ยว ลงไปก่อนดีกว่าไหม อ่ะลงไปก่อนเดี๋ยวรอเขาเครื่องบนเราก็ตามนะเราจะปิดท้าย คนเยอะนะห้วยกุ้ง บ้านข้างในมีเจ็ดหลังแต่ว่าเอาเวลารวมตัวเข้าจริงนี่คือคนเยอะมากเลย หลายสิบคนเลยอ่ะ เนี่ย เต็มเลย วันนี้คือเราจะไปนอนกันที่นู่นแหละนะครับที่บ้านงานนะก็เตรียมอุปกรณ์เต็นท์เต็นท์อะไรไปกัน เสบียงนี่แจกกันแล้วฟิง ที่นี่เขากินเหล้านะ เขาจะต้องมีเจ้าสาวเอาแบบเหล้ามาเชิญหนุ่มๆอะไรเงี้ย เออ เนาะ บรรยากาศดีอ้าว เดี๋ยวรอรอขบวนก่อนเดี๋ยวขบวนเขาจัดพร้อมอะไรเขาไปแล้วก็ไปกับเขา <laughs> อีกไกลนะนี่คือเพิ่งจะเริ่มต้นเดี๋ยวต้องเข้าห้วยฮีแล้วก็ผ่านบ้านภรรยาเชฟแม็กแล้วก็ไปห้วยปูลิงก็น่าจะมีประมาณสองชั่วโมงได้อะ เรารอกันไปเนี่ย สุดยอดเลยลุงทางเราไม่ธรรมดานะมาช้าแต่ว่าไปเสริมรออยู่เดี๋ยวเนี่ย เฮ้ยนึกว่าทหารไหนมาใส่เสื้ออาร์มี่ด้วยลุงเดี๋ยวทางมาทำไมก่อน ทำไมถึงมาช้า ไอ้ไปหาเมียน้อยก่อนขึ้นรอยหรือว่าไง
ทำงานครับ
อ่า พูดได้ไม่ได้แต่เมียไม่มา เอาหยอกเอาหยอก งานหน้าอาจจะมีงานทีมงานเราอีกคนหนึ่งนะใจเย็นนะเรามาช่วยกันต่อนะเราเอาแรงเขาก่อน มาดูหน้าสมาชิกของเราก่อน ขาดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งเขาเรียกว่าขาดไปหนึ่งอะไรตัวตน
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว คอยกลัวเมียพี่ประธานบอกมันไม่กล้ามาเพราะมันกลัวเมีย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ กลัวเมียมากไม่กล้ามา เมียบอกว่าสู้ๆนะยังไม่มาเลย
เป็นกำลังใจให้
ขาดใครพี่อ้อยขาดใคร นั่นแหละ
นอนก่อน
เอาอ่อนนอนก่อน <laughs> รู้อยู่รู้อยู่อ่ะดูเอาไม่ขาดใครก็ไปตามนั้นนะครับ
ขนาดเมียบอกว่า อะไรนะ
สู้ๆนะ
เอาที่สบายใจสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้มีไม่มาเลย เดี๋ยวรอขบวนให้พบก่อนให้พร้อมก่อนนะครับ ขบวนขันหมากบ้านห้วยกุ้งไปแล้วไปแล้วไปขอสาวห้วยปูลิงนะครับ อ้าวนี่รถนำขบวน บ๊ายบายครับเราไปเจอกันครับห้วยปูลิงนั่น ในการไปงานไงอ่ะนี่นี่ทีมงานห้วยกุ้งมาแล้วครับนี่ ทีมงานหาปลาพวกเรา เอ้าเมื่อกี้คนจะย้ายไปไหนหมดอ่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้คนจะย้ายไปไหนหมดอ่ะ คนเมื่อกี้ไปไหนหมดอ่ะเต็มมันเนี่ย ไปรถกระบะคันเดียวที่ว่าอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะ อ๋อนู่นนู่นข้างหลังมีข้างหลังมีนู่นอ๋อมีข้างหลังอีก ชุดมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ เอออ่าเดี๋ยวทีมงานเราไป กันนะครับอย่าตามเขารถกระบะไปแล้วก็จะมีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปอีกทีนึงเห็นไหม ก็ยังเยอะอยู่ อ่ะ รอติดตามการเดินทางไปขอสาวบ้านห้วยปูลิงกันนะครับว่าจะเป็นแนวใดนะครับประเพณีอันดั้งเดิมวิถีชีวิตอันเรียบง่าย ในบรรยากาศแบบ คนที่อาศัยในป่าจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยอ่ะดูทำเนี่ยแรลลี่ดักก้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยโชว์ไงหมวกก็ยืมเนี่ย เออเอา เจ๊ฟ้านี่แม่หลวงห้วยกุ้ง ไป อ่าไปแล้วไปแล้วจ่าออสเชแม็กดู ไปเลยไปเลย อ่ะเราเดินทางครับทุกคนไปไป เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับทุกคนมีรถกระบะมาอีกคันหนึ่งน่าจะนับทีมงานไปเนี่ยทีมงานเขาน่าจะนั่งรถกระบะไปกันด้วยเห็นไหมครับทุกคน อ่ะไปเจอกันนะครับที่บรรยากาศที่บ้านห้วยปูลิงนะครับ โอ้โหนี่มาแล้วครับทีมงาน ขบวนเจ้าบ่าวมาเป็นทีมงานห้วยกุ้งเลยอันนี้จุดพักรถนะครับเรามารอก่อน โอ้ยนางเอกเรามา น้องบัวตอง บัวตองมาเออนางเอกลุงมาเฉยเลย จากวัดอ๋ออตกดูอตกแซงโอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยอตกแซง บัวตองหกวิไปยังเนี่ยโอ้ทีมงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าบัวตองให้โซมเห็นชัดๆก่อนเดี๋ยวขอแอบแอบนั่นนิดนึง ไอ้เขาไม่ยอมแซงเขาเบรกอ่ะ สมไม่มีวาสนาแล้วดูดิเอาอยู่ข้างหลังเลยเขารู้ว่าสมเล็งอยู่ โอเคไปครับไปไปไปดูทางอันนี้คือทางไปห้วยปูดึงแล้วนะครับเราออกจากห้วยปมฝาดมากันเมื่อกี้
คันไหนอ่ะ
แวะเติมพลังกันนิดหน่อยนะครับพอดีต้องเผาหัวไง คือเขาเผาหัวตั้งแต่อยู่ห้วยกุ้งเราเราไม่ได้เผากันเรามาเผาตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดที่จะถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปงานนี่คือเขาก็จะมีการลิ้นเหล้านะครับตามพิธีการของคนกะเหรี่ยงเลยนะครับเราไปเรียนรู้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันบนเส้นทางการทางในชนบท จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มากี่ทีไม่เคยเจอสาวสวยวันนี้มาเจอสาวสวยต้องรีบแวะเลย กาแฟ อันนี้คือบ้าน ห้วยช้างคำใช่ไหมครับ
ไม่ดำครับ
ว่าตายไม่ได้มานานครับ เคยมาแวะกินกาแฟอยู่สองสามรอบ อ้าวไม่ใช่ละ <laughs> มีน้องแล้ว เออ ซื้ออะไรไม่รู้หรือว่าเข้าห้องน้ำพี่เข้าห้องน้ำป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีห้องน้ำนี่ครับ
มีห้องน้ำตรงนี้เขาไปร้านกาแฟ เธอไปเลย เดี๋ยวฉันรออยู่เนี้ย
ไม่ไป
ไปดูก่อน ไป เร็วๆเข้า
ไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> บังคับเดี๋ยวที่นู่นคนเยอะ เจฟ้านึกว่าจอดกินกาแฟไปจอดกินเบียร์เฉยเลย
แต่ไม่มี เดี๋ยวรอ
ลงไปในเมืองบ่อยไหมครับ
มีแต่ชาครับ
อ๋อมีแต่ชานะครับ บ่อยนะ
สู้ครับ
อ่ะโอ้ยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฉยเลย เน็ตแรงมาที่นี่ แรงอยู่เอาเว้ยแรงอยู่เว้ยพักกินชาก่อนนี่ทีมงานมาแล้ว
นี่ครับชา
อันหน้าชาได้อยู่นะหน้าชาอันนั้นหน้าชา อ่ะเราจะไปกันต่อหรือพอสำนี้ไปต่อไหม
ไปกันต่อครับ
ไปไป <laughs> พิธีจะเริ่มแวะกินน้ำชากัน บ้านนี้ไม่ได้มานานนะครับ ห้วยไม้ดำ เคยมาพักแถวๆนี้ครับเป็นบ้านของพี่ที่เขาเป็นคุณครูครับ แล้วก็ทำลูกท้อขายปลูกเองนะครับบนดอยอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งเองให้กับคนที่สั่งแกแกก็ต้องมารับส่งเองต้องมีออเดอร์เยอะๆนะ เนี่ยบ้านซ้ายมือเนี่ยน่าจะใช่นี่แหละ เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้คือ เราจะไปรอจังทีมงานเจ้าบ่าวครับเมื่อกี้เขา จอดดื่มน้ำชากันเป็นแถวเลย อ่ะ ก็สนุกครับนายเขาก็เหมือนเหมือนจะจ้างรวมตัวกันกลางคืนเขาก็ไม่นอนหรอกถ้าเกิดใครไปอยู่วัดห้วยกุ้งอยู่รู้เลยกลางคืนถ้าเกิดเขามีงานเงี้ยเขาไม่นอนหรอกบ้านนี้จะไปบ้านนั้นบ้านนั้นจะไปบ้านนี้นะมีเขาจะมีไฟฟ้าสำรองอยู่แล้วเขาก็จะมีการแบบว่าเปิดโทรทัศน์ให้คนใน หมู่บ้านนะดูเวลาเขาลงมาเหมือนว่า เป็นเป็นการฉายหนังกันนะนะเปิดเพลงฟังร้องคาราโอเกะได้ด้วยเออผมก็แบบว่าเออฟินดีนะแบบที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าแต่เขาสามารถที่จะเก็บพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ได้แล้วก็มาใช้ให้กับคนในชุมชนดูนะครับ เห็นอย่างนี้ก็สนุกนะครับผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาบ่อยก็เหมือนเพื่อนๆกันญาติกันไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูอ้อมขบวนเจ้าบ่าวนะครับเพราะเจ้าบ่าวต้องไปเข้าพิธีแล้วครับอ่าไปกับรถอ่าพ่อหลวงอยู่นะครับทุกคนไป เข้าเขตห้วยปูลิงแล้วนะครับตอนนี้คือขบวนตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอสาวพร้อมกับเจ้าบ่าวบ้านห้วยกุ้งนะครับ ลุง <laughs> ลุง เอาไปต่อขบวนกันนะ เรานี่มาช้าสุดหรือว่ายังไงวะเนี่ย <laughs> พร้อมแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับนี่ ส่งเสบียงกันได้ไหม เครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> เดินไม่เป็นทางกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูการทำพิธีครับฝนน้ำท่าจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ทีมงานเราตายเยิ้มแล้ว อันนี้คือเดี๋ยวเขาจะมีพิธีการขอสาวนะครับเราเขาบอกว่าเราห้ามแซงรถ มอเตอร์ไซค์จะมีคันหน้านะครับเพราะจะเป็นประเพณีของชาวพุทธเนี่ยเขาก็ต้องตามกันไปเป็นขบวนทีละย่อมทีละย่อมไปนะครับอันนี้คือเราจะแซงใครไม่ได้นะเราจะตามตูดเขาไป นะแล้วก็เข้าสู่พิธีในบ้านห้วยปูลิงแล้วนะครับ เขาเขต ห้วยปูลิงแล้วนะครับ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศแบบชนบทนะครับ เมื่อกี้ทาง ญาติเจ้าบ่าวมาบอกว่าอาจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หนึ่งคันครับ จะนำหน้าพวกเราไปห้ามเราแซงให้พวกเราขับตามไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะทำพิธีแบบประเพณีทางพุทธนะครับ เดี๋ยวตรงบริเวณด้านหน้าหมู่บ้านอ่ะเขาก็จะเริ่มมีการเอาเหล้ามาส่งก็จะมีทีมงานของทางฝั่งญาติเจ้าสาวเนี่ยก็จะมา ต้อนรับนะ คือ ขอไม่แขกจริงไปก่อนอันนี้บอกได้เต็มปาก <laughs> ไม่ต้องกลัวทีมเราเนี่ยเราซ้อมกันมาที่ว่าจะมาเนี่ย ขั้นต่ำต้องมีเที่ยงคืน หนักสุดก็ตีสอง นะ บอกเลยว่าแล้วเราสตาร์ทเร็วด้วยแล้วเราก็กลับทีหลังทุกงาน แล้วก็สภาพอย่างเนี้ยทุกคน ไม่เชื่อ ก็ถามสมจริงๆไหมสม
จริงครับ
เออนะคนคออ่อนไม่มาหนึ่งคนคิดเอาเองแล้วกันใคร อันนั้นคือเขาเปลี่ยนไปแล้วไง <laughs> อันนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศหน้างานครับเขาจะมาต้อนรับยังไงครับก็ลองดูนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีแหละนะกับการได้เดินทางมาห้วยปูลิงผมน่าจะมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับทุกคน อุ้ยเปิดฉากมาก็ลงหลุมเลยนะครับ อันนี้คือเส้นทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับที่ว่า เป็นเส้นทางดินผสมกับปูนสลับกันไปนะครับ สองข้างทางก็จะมีบ้านที่เป็นไม้นะครับเป็นคาเป็นปูนก็มีอยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกร้านค้าของชาวบ้านที่เขา ตั้งบริการคนในชุมชนครับส่วนใหญ่ นักท่องเที่ยวก็มาบ้างแต่มาไม่เยอะ แล้วก็จะมาในช่วงที่เป็นช่วงหน้าหนาวที่เขามาขี่รถแบบ วิ่งรอบเส้นทางแบบ วนเป็นวงกลมครับไปออกแม่ฮ่องสอนหรือออกขุนยวมแม้กระทั่งไปออกเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็ก็ได้อยู่นะครับ สภาพโดยรวมคือพื้นที่มันนี้เป็นภูเขาแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ทำไร่ทำสวนเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นการทำนาข้าวแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะไถแล้วตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับเนี่ยมีกระทงกระท่อมในซ้ายมือลองดูทุกคน สวยนะภูภูเขาก็ดีมากเลยดูดิ ใช้ได้ครับบรรยากาศดีนะอีกหน่อยเขาก็ทำนาตามนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดเลย ป่าก็เริ่มเขียวนะครับ วันนี้เขาไปแทงเข้าไร่มาเนี่ยอากี้ถือจอบขี่มอไซค์ถือจอบแบบ ทำเข้าไร่สวนกันไปเต็มเลยนะครับนะเดี๋ยวเขาน่าจะมาร่วมงานแต่งแหละ งานแต่งก็จะมีอยู่สองขย่อมคือขย่อมที่เราผ่านมานี่คือยังไม่ใช่เขาบอกว่าจะเป็นขย่อมอีกขย่อมหนึ่งอ้าวนี่ถึงแล้ว นะเดี๋ยวเขาจะมีการทำพิธีนะครับเราจะแซงเอ่อรถที่นำขบวนไม่ได้ เขาก็จะอาจจะแบบต้องให้รถจอดนี้แล้วก็ทำขบวนเอ่อทำพิธีหรือเปล่าเนี่ยรถจอดนี้หมดเลยเนี่ยเขาก็รอรอกันเห็นไหม เดี๋ยวเราต้องลงเดินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทีมงานต้อนรับอยู่นะครับ เขามีการจุดประทัดแล้วเขาก็ครับ เขาก็มีดนตรีนะครับน่าจะเป็นของคนปากกยอนี่แหละ นะ โอ้ยมีคล้ายๆเสียงอะไรอ่ะอ๋อชิง ชาบ ของอ๋อ เอาละครับศึกหนักมานะครับทุกคน เจ้าบ่าวใส่เสื้อหมายเลขสี่สีเหลือง ใช่ไหมครับพี่ใช่เนาะ นี่เขารอรับเจ้าบ่าวอยู่ เต็มที่ไป โอ้โห ไป ดนตรีมาต้อนรับแล้วเป็นไง คล้ายๆไทยใหญ่นะแต่นี่คือหมู่บ้านปักกยอ น้องก็มา นี่เจ้าบ่าวก็เดี๋ยวต้องเอ่อนั่งดื่มเหล้าเป็นวงกับทางนี้ครับอันนี้คือ ต้องทำพิธีก่อน ไปดูใกล้ๆดูนะเจ้าบ่าวก่อน นี่ครับ อันนี้ทีมงานทางบ้านห้วยกุ้งนะครับที่เรามาด้วยกัน ก็น้องฟิงค์เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องโดนต้อนรับแบบนั้นแหละ ถ้าอยู่ว่าก็ต้องโดนส่งแก้ว นู้นลุงทำโดน <laughs> ใส่เสื้อทหารมาโดนนะใช่มึงใช่แม็กลุงทำพี่ออสเข้าทางเลย อ่าเดี๋ยวดูดูดูทีมงานบ้านเราทีมงานบ้านเรา เขาหลวงเล่นแล้ว ได้แล้ว หมดก็ได้ไม่หมดก็ได้แต่ว่า เอลแรกขอหมดก็ต่อไปอาจจะแบบขอทีละหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องโดนส่งตลอด อ่ะ โอ้โหใช้ได้ครับ ในที่สุดเราก็โดนจอที่สองอยู่ได้ <laughs> ตอนแรกว่า เอาสัก ครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะพี่นะ กลัวจะอยู่ได้ไม่ถึงเที่ยงคืนคุยกับคุณผู้ชมว่าจะอยู่ให้เกินเที่ยงคืนเดี๋ยวเสียชื่อเจ้าของช่องหมดเพราะว่าซ้อมมาคือเที่ยงคืน เอ้า เกือบหมดเอาแค่นี้พอครับพี่ขออนุญาตนะครับ คอนแก้ว เดี๋ยวอยู่ไปถึงเที่ยงคืนครับอายเขา พิธีเริ่มแล้วนะครับเจ้าบ่าวก็เริ่มจะดื่มเหล้าแล้วนะครับอันนี้เป็นทางญาติๆทางฝั่งเจ้าบ่าวนะ อ่ะ โอเคส่งเหล้าให้ อันนี้เคยมาดูหลายรอบแล้วนะครับนะจนกว่าเหล้าจะหมดนะครับถ้าเหล้าหมดเดี๋ยวพิธีก็น่าจะเสร็จแล้วก็เข้าไปด้านใน เก็บบรรยากาศให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเราเห็นกันหลายทีแล้วนะครับ พอดีเห็นกำลังเขากำลังแบบปรับพื้นที่ได้ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยอันนี้ต้นอะไรครับพี่บุญธรรมให้ความรู้หน่อย
ต้นอะไรเขาเรียกว่ามะพร้าวเต่าเนี่ย
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวสัก
นอนดามซิก้า
ใช่หนอนดำจะมาติดตรงเนี้ย
เออ นี่กี่ปีแล้วครับ
ที่ มามาอยู่ในที่ว่า สา
สามสิบปีโอ้โหยังต้นแค่นี้เลยอ่ะ
โอ้โห
โตเนี่ยบอกขยาย
ถอยถอย
ไม่ค่อยใหญ่เนาะ
แล้วก็ อายุยาว
อ่ะ อายุยาวนะโอ้อันนี้คือบ้านงานเนาะ อันนี้บ้านเจ้าสาวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เนาะ
บ้านมึงอะ
อืมจ้ะ
อ๋อ
บ้านญาติ
ทาง
ญาติญาติเมียอาจารย์วิชัย
อ๋อครับย้ายแบบนายชัย
ใช่ไหม เออพันชัย
เขาใช้ตัวมันช่วง
ครับ
อืม
อันนี้
อ๋อนี่บ้านพันชัยเนาะ
อันนี้ดอกอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เราปลูก
เหมือนต้นพูเนี่ยแต่ว่า
มือกาปลูก
ไฮเดรนเยีย
เออมีด้วยเหรอ
ใช่ อืม
นี่ไฮเดรนเยีย
ถ้าไปอยู่ตามแถวสวนดอกไม้เราจะคิดว่าเป็นดอกไม้ปลอมพอมาอยู่อย่างนี้เรารู้เรารู้ว่าเป็นดอกไม้จริงเพราะชาวบ้านเขาปลูกเองอากาศเย็นคิดดูดิขึ้นเนี่ย
นี่ที่
หน้าร้อนน่ะ
ที่อำเภอสังยาเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้
ไปปลูกนครปฐมไม่ขึ้นน่ะอันนี้หน้าร้อนร้อนจริงๆจะขึ้นเออเนี่ยดูดิ
มันชอบอากาศหนาว มันชอบอากาศหนาว
มาดูหลังบ้านเขาอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเราดูเขาปลูกต้นไม้ก็สวยๆหมดดอกไม้เต็มเลยเนี่ย
นี่ใบพลูเหรอใช่ไหม
อันนี้
มาก
อันนี้กี่ก็ได้
เออห้องน้ำก็สวยเนาะ
เออเนี่ยทำนี้สวยเลยเนี่ยไอเดียใหม่แล้วเดี๋ยวจะปลูกพลูให้กินตอนแก่แล้วก็
ใบพลู
จากมะพร้าวต่อก็เป็นต้นหมากคู่เลยแล้วตำหมากตำพลูกิน
มาก อ๋อ
มีตะบันกับไอ้นี่อยู่สักกระเบืออยู่
ใบพลู
ของแม่แจ๋วให้ไว้อยู่ <laughs> เอาไปกินตอนแก่
สวยเนี่ยใบพลูเนี่ย
แทนหมากฝรั่ง งานอยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวรอพิธีเสร็จเดี๋ยวเราจะเอ่อร่วมขบวนแล้วก็ไปทางบ้านทางฝั่งเจ้าสาวเราจะต้องมานอนค้างที่นี่แล้วก็ก็จะเอาอาหารมาให้เราทำกินแล้วก็จะต้องทำกินแล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะเป็นพิธีจริงๆนะครับ พิธีการเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เขาสาดน้ำกันแบบเต็มที่เลย ก็เดี๋ยวจะเดินขบวนเข้าสู่ทางบ้านเจ้าสาวนะครับ นะ ไปเก็บเสื้อเก็บอะไรแล้วนะครับโอ้โหมาอีกแล้วโอ้ย อ้าวไปไปไปทุกคนไป เข้าบ้านนะครับนาไปดูบรรยากาศภายในบ้านเจ้าสาวเมื่อกี้เราแวะเป็นบ้านญาติๆนะครับทุกคนก็คือ รู้สึกว่านะอบอุ่นมากเลย ไป เจ้าบ่าวเข้าไปในบ้านแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวเขาไปทำพิธีบนบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับเอ้ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้บ้านพัก
บ้านญาติอ่ะ
อันนี้คือเป็นเหมือนเหมือนเหมือนพิธีที่ว่าไอ้ ต้อนรับเจ้าเจ้าบ่าวแต่แต่
บ้านเจ้าบ่าว
อ๋อ
ว่าไม่ใช่เจ้าบ้านเจ้าบ่าวจริงๆนะ
บ้านเจ้าบ่าวพัก
อ่า
อ๋อบ้านเจ้าบ่าวพักบ้านนี้
ที่พักเจ้าบ่าวใช่
บ้านที่ทำพิธีอ่ะ
ครับอีกแล้วนะ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เคยกระเรียงเป็นเป็นอะไรเป็นวิทยากรก่อน
อันนี้พี่พี่ชายดรครับ
นี่ครับอ๋อสวัสดีครับ <laughs> ไม่ใช่ต๊กโตต๊กโตคือต๊กเกนี่นะคนนี้นะ
เออเนี่ยแสดงว่าเป็นตุ๊กแก
อ๋อหน้าเหมือนเลย
อันนี้ผมยังขอสูตรสูตรลดน้ำหนักแกอยู่เนี่ย
เอาเหรอป๊าดอ้าวไม่รอดเลย ไม่เคยปากกยอเนี่ย
หนีละหนีละ
นี่เขินเขิน
พี่แม็กหนีพี่แม็กหนี
มันเกินไปแล้วพี่ มันหลายรอบเลยนะมันไม่ใช่นะ
ถ้าทางจะแย่ครับโดนไปหลายขนาด
เล่าพิธีพี่เล่าพิธีหนีไม่ได้
คือเจ้าบ่าวนอนบ้านนี้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ย จะมีที่พักส่วนตัวแต่ว่าจะมีเสบียงไปทำกินกันส่วนส่วนตัวต่างหากเพราะว่าญาติทางฝั่งเจ้าบ่าวก็เยอะอยู่แล้วไง อันนี้เจ้าบ่าวจะไม่ลงแล้วใช่ไหมจะอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
ลงแต่ว่าไปกินข้าวไง
อ๋อลงไปกินข้าวด้วยนะ
กินข้าวไปทำพิธี
อ๋อ โหละ
ตอนเย็นๆอ่ะ
เรามีเคยปากกยอนี่ไม่ยอมไม่ยอมให้ข้อมูลเนี่ยผ่านพิธีไปแล้วเนี่ย
อันนี้ผ่านมาแล้วเนี่ย
เออ
ผ่านมาได้ผ่านไปครับ
<laughs> เคยปากกยอนี่ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปบ้านเจ้าสาวต่อใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ใช่แล้ว
พวกเราอะ
แล้วแต่แล้วแต่ใช่
ไปเยี่ยมเยี่ยมบ้านเจ้าสาวหน่อยเดี๋ยวพวกเราไปกันต่างหากนะครับ
เขาอยากไป แต่เดี๋ยวเขาก็จะไปทำพิธี
ครับ โอ้นี่บ้านแถวนี้คือทรงดั้งเดิมเยอะมากดูบ้านนี้นะแล้วก็ดูบ้านด้านหลังเห็นไหมโอ้ย้อนแสงนิดนึงครับทุกคน นู่นข้างหลังเห็นไหมสวยเนอะ เอาเดี๋ยวเดินไปบ้านเจ้าสาวครับนะ อันอันนี้มีเสาสัญญาณด้วยแต่ไม่แน่ใจเป็นเสาสัญญาณอะไรน่าจะเป็นแบบ T ไอ ที โอ ที เอ้าเสา Wi-Fi นะครับอืมเสา Wi-Fi มีมีรหัส Wi-Fi ไหมครับ <laughs> จากรู้อันนี้มากกว่า <laughs> คือ
นี่ไง
ถูกตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตโอ้นี่มะพร้าวเต่า เป็นพืชที่เขาสงวนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้ามนำจำหน่ายนะ
ใช่
แต่นี่อยู่ในป่านะพื้นที่ป่านะบอกก่อนนะ
มันไม่ใช่ต้นตรงใช่ไหม
ต้องคง
ใช่ไหมพี่แต่ผมเรียกว่ามะพร้าวเต่าแต่ว่ามาจับตัวหนอนเอาไปกินได้อยู่นะ
ซิกะ
โอ้ดู มีหมู่บ้านอยู่อ่ะทุกคน เอาโอ้นี่เป็นหมู่บ้านอะไรผมไม่เคยเข้ามานะครั้งแรกเลย
ก็อันนี้ก็ไปทะลุเมื่อกี้ไง
อะ
จอดรถอ่ะ เออที่เราจอดรถ
นะครับโอ้
มีแบบยังไงอ่ะมีพุทธแล้วก็คริสต์แบบนี้
อ๋อครับ
แล้วก็หลังที่ลงมาฝั่งนี้มันมีแต่คริสต์
อ๋อมีพูดกับคิดนะ
พุทธ
อ๋อครับ
แล้วนอนบ้านอันนี้ก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้
เออนี่ไงโรงพยาบาลส่งเสริม
ครับอ๋อนี่เนาะ
สุขภาพตำบล
อ๋อนี่มีลง ครับอ๋อนี่นี่ นะครับบ้านหลังนี้นะครับ พี่เป็นญาติทางฝั่งเจ้าสาวไหมครับ
อะไรนะคะ
พี่เป็นญาติทางฝั่งเจ้าสาวไหม
เป็นพี่สาวค่ะ
เอาเหรอปอด
หนูเป็น หนูเป็นพี่สาวของพี่แม็กอะเป็น เมียของเอ่ออาจารย์วิชัยพี่สาวพี่ชายคนโตของ วี่อะ
เนี่ยก็
อ๋อ
ที่เนี่ยเคยไปนอนสวน
เคยเคยเจอ
ที่สวนอ๋อนอนสวน
เขาเนี่ย
ใช่
เออไป
พี่
ในสวนนั่นแหละของหนู
นอนสวนเขาแล้ว
อืมครับฝากเนื้อฝากตัวอีกวันหนึ่งครับ
ไม่เป็นไร
ครับเย่มากมึงนี่ไม่รู้ดูตาพัดตาเรือเลย
แต่หนูเคยหนูเคยเจอหนูเคยรู้จักแต่พี่ไม่เคย
ขอบคุณครับ เขาเอาข้าวมาตั้งรอแล้วนี่
เจอเจ้าของสวนแล้ว
ตายที่เราไปขอใช้เจ้าของสวนวันนี้เองเออเดี๋ยวเราต้องกินข้าวตรงนี้ครับทุกคน นี่บ้านเจ้าสาวนะครับ ป้า เอาเลยครับเดี๋ยวจะมานั่งครับขออนุญาตสำรวจทางบ้านเจ้าสาวก่อน อืม <laughs> ครับพี่พี่สาว
คะ
เออเมื่อเช้าก็ทำหมูกี่ตัวครับ
สองตัวค่ะ
สองตัวนะ
ค่ะ
ครับครัวก็อยู่ในโซนนี้เนาะ ด้านหลังนะครับ
ฝั่งนู้น
ครับนี่
เดี๋ยวหนูไปเตรียมน้ำอะไรพวกนี้ให้
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็จะย้ายไปหาที่พักแล้วครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปส่งค่ะที่พักเดี๋ยว
ได้ครับคุณครับวันนี้ต้องรบกวนพี่สาวอีกทีหนึ่ง อ่ะดูบรรยากาศด้านในครับก็มีคนมาเต็มเลย
เจ้าสาวกำลังออกมาครับ
สาวๆกำลังออกมา
เจ้าสาวเจ้าสาว
อ๋อเจ้าสาว อ๋อเดี๋ยวเจ้าสาวนะ
พี่เขาสาวไม่ได้นะ
ไม่ตอนนี้หูหูมันตึงมากมันโดนไปหลายแก้วมากเลยไม่รู้ว่าโดนอะไรมั่งเนี่ย ผมก็มึนครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เรื่องนะตาก็ฟางละ เออ
พี่มันทำเรียกอีกแล้ว
ลุงลุงทามได้กินข้าวไปกินข้าวอะไรพี่ ครับ กินข้าวแล้วนะครับทุกคนก็บรรยากาศกินข้าวก็ดูดีครับอบอุ่นมากนี่คืออาหารที่ทางญาติทางฝั่งเจ้าสาวได้นำมานะครับก็จะมีแกงที่ทำมาจากหมูที่เขาทำมาเมื่อเช้าสองตัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะร่วมบรรยากาศการกินข้าวแล้วนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเราจะย้ายแยกตัวไปทำอาหารกันอยู่นะครับเนี่ย มีลาบมีแกงแล้วก็จะมีต้มอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนี่มีแกงมะเขืออะไรก็มีนะครับ อันนี้ทีมงานทางฝั่งเจ้าบ่าวนะครับจากห้วยกุ้งเราก็เป็นทีมงานนั้นเช่นกันนะครับทุกคน อ่ะโอเคขออนุญาตทานทานอาหารก่อนนะครับทุกคน อร่อยแน่นอน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้โอ้นี่แกงอะไรเนี่ยเคยปลากระยอ
คาเบอร์
คาเบอร์ เปิด ซุปปลากระยอโอ้
กับซุปปลากังยอ
แปลว่าอะไรแปลด้วยเคยปลากระยอ
ก็คือไอ้แกงปลากังยอครับ ผัดปลากังยอครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ปลากระยอเขาเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย ปลากระยอพ่อนะครับแกงหมู รอพอที่
ที่
รอพอที่เอาระวังหกลองหก
ไม่หกแล้วครับเต็มกระเป๋าแล้ว
อืม <laughs> ระวังดิ เขายกหม้อมาให้เลย เอาน้ำแข็งรอ ดีใจที่เขายกหม้อมาให้เลยกำลังหิวเลยครับ อ่ะกินก่อน
ข้าวครับ
ฮะ
หิวข้าวเหรอครับ
หิวเหล้าครับ <laughs> นี่ดูบรรยากาศบรรยากาศ เป็นไงครับไข่ปลากระยอ
อร่อย
อร่อย มาดูบรรยากาศที่พักนะครับคืนนี้เรานอนที่ บ้านห้วยปูลิงนะครับอันนี้คือบ้านที่อยู่บนภูเขาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไฟ power box มาใช้กัน ทีนี้เราจะจัดวงดนตรีคาราโอเกะนะครับก็จะมีน้ำแข็งที่ซื้อมาจากในเมืองหนึ่งกระติก แล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีขนมนะครับ มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ คุณลุงคุณลุง ลุงอันนี้อันทัวร์ครับแล้วก็วันนี้เรานอนบนนี้ นะครับนอนบ้านของพี่ๆน้องคนปากยอที่ห้วยปูลิงกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องพักกันก่อน ดูแล้วอุ่นมากเลย ฮะ เสบียงมา แม่หลวงห้วยกุ้งนี่ใช้ได้มากเลย อย่าลืมหาเด็กชงเหล้ามาคนด้วยนะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ฮะ
อันนี้มึงอ่ะมาชม
พี่ก็ถามว่าเอาเอา อ๋อนี่เจอเด็กชงเหล้า
มึงอ่ะมาชม
สเปคเลยระวังลูกสุดตอนกลางคืน ว่าหยอกว่าหยอกพูดเลยนะครับอันนี้จะเป็นเป็นห้องพักนะอันนี้น้องฟ้าจะนอนกับน้องฟิงค์ ที่นี่นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นที่พักสำหรับผู้ชายผู้ชายจะนอนกันในห้องครัว ใครอยากนอนตรงไหนนอน ใครอยากนั่งตรงไหนนั่งใครอยากทำอะไรทำมีครัวทำอาหารด้วยเนาะ ก็คืนนี้พักนี่พรุ่งนี้เช้าเราจะร่วมพิธีงานแต่งของคนที่นี่นะครับ ก็ฝากการเดินทางให้ ทุกคนติดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้คงทำอาหารกินกันแหละนะ เจ๊พับจะทำไก่อบฟางข้างล่างมีฟางนะครับ <laughs> นี่
ไม่รู้ว่ามีไก่หรือเปล่าคะ
หมูมีเห็นอยู่ หมูอบปี๊บก็ได้เนี่ย นั่นนะครับเขามีการเกษตรแบบพอเพียงเขาเลี้ยงมุงเลี้ยงหมูอะไรนะครับเดี๋ยวรอไก่ไก่กลับมาบ้านก่อน <laughs> มะม่วงมีครับทุกคน โอ้ชมพู่ก็มีแต่ยังไม่สุกนะ อ่ะโอเค พักที่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วขอบคุณทุกคนตามชมนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเย่บ๊ายบาย